ไต้อ๋อง จูจีหยินรายงานว่าฟันหลีไปเจือนปอพีเขาอาจจะทรยศแล้ว
ฟั่นหลีน่ะเหรอ จะทรยศ
เรื่องนี้ข้าเดาว่า ฟันหลีคงมีเรื่องสำคัญมากถึงยอมร่วมมือทำงานกับคนอย่างป๋อพีได้
หมายความว่าที่เขาไปหาฟั่นหลี ก็เพื่อหาวิธียึดดินแดนทางเหนืออย่างนั้นเหรอ ใต้เท้า แล้วเราจะทำยังไงดี
พูดตามตรง ข้ามีแผนรับมือเอาไว้แล้ว
ทูลใต้อ๋องท่านอำมาตย์ขอเข้าเฝ้า
อืม หืม ท่านอำมาตย์เหรอ อ๋อเชิญรีบเชิญเข้ามา
พระเจ้าค่ะ
อ๋อ กระหม่อมถวายบังคมไต่อ๋อง
เอาละเอาละท่านอำมาตย์เชิญท่านก่อน
เอามา วาง
ท่านอำมาตย์นี่มันอะไรกันเนี่ย
ทั้งหมดนี่เป็นบทกวีของกระหม่อมเชิญไต่อ๋องทรงทอดพระเนตร
อืม อืม
บทกวีพวกนี้ กระหม่อมเขียนจากประสบการณ์หลายปี แม้จะไม่ได้เรื่องอย่างน้อยคงพอพระทัยไต่อ๋องอยู่บ้าง
<laughs> อ๋อ ที่แท้ท่านอำมาตย์เตรียมแผนรุกทางเหนือแล้ว ทำไมไม่บอกให้ข้ารู้เลย
กระหม่อมราชาขอทรงอภัย
อ๋อท่านทุ่มเทบ้านเมืองไม่มีความผิดหรอก
กระหม่อมถวายงานเปรียบดังลาลวงฝนไต่อ๋องทรงทุ่มเททำงานทั้งวันทั้งคืนเพียงแต่กระหม่อมคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะทูล กระหม่อมเป็นข้ารับใช้ไม่ได้คิดถึงไต่อ๋องทรงทุกข์ใจกระหม่อมขอไต่อ๋องทรงลงโทษพระเจ้าค่ะ
ท่านอำมาตย์อย่าโทษตัวเอง คำพูดจากใจของท่านข้าเข้าใจเจตนาของท่าน ตอนแต่อ๋องอยู่พระนามเกรียงไกรรบชนะทุกครั้ง แต่ข้าสิเหมือนไม่ได้ทำอะไรเพื่อบ้านเมืองเลยข้าละอายใจนัก ดังนั้นอ๋อท่านอำมาตย์ ก่อนหน้านี้ข้าทำงานค่อนข้างร้อนใจขอท่านโปรดให้อภัยด้วย
โอ้ไต่อ๋องทรงอย่าตรัสเช่นนี้การคิดการใหญ่ต้องใช้ทหารเข้มแข็งเสบียงบริบูรณ์ประเทศมั่นคงนี่ไม่ถือเป็นใจร้อนดูไปแล้วแคว้นเย่ไม่มีอะไรแกร่งแต่ว่าเป็นภัยใหญ่หลวงต่อแคว้นอู ไต่อ๋องเหอหลีตรัสไว้ว่าหากแคว้นอูคิดเป็นใหญ่ต้องรับฟังประเทศสร้างความเชื่อมั่นที่ตรัสไว้หมายถึงเรื่องนี้แหละตอนนี้ไต่อ๋องทรงปราบแคว้นเย่เพื่อก่อตั้งประเทศแต่ตอนนี้แล้วหนอนตัวเล็กๆก็ฆ่าไม่ได้สักทีไม่แปลกที่ไต่อ๋องจะทรงป้องกันตัว
ขอบคุณที่เตือนข้าฎีกาของท่าน เดี๋ยวข้าจะค่อยๆไตร่ตรอง
ขอพระทัยไต่อ๋อง
เดินทั้งวัน
โอ้ย
โอ้ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเดินก็เบื่อ
ร้อนก็เบื่อ
นั่งก็เบื่อ
อากาศร้อน
เดินไปเดินมาก็เบื่ออีกอ่ะ
ขนาดนอนยังเบื่อ
จะทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
จะทำอะไร
ข้าขอพบท่านพัสดี
เดี๋ยวนี้นะ คิดว่าจะพบได้ง่ายงั้นเหรอกลับไป ไปอย่าติด
ข้าพบท่านพัสดีปล่อยข้านะปล่อยข้า
กลับไป ไปเดี๋ยวนี้
กลับไป
ข้าต้องการพบท่านพัสดี
อยากโดนดีเหรอไปสิกลับไปสิไม่ได้ใช่ไหม
ปล่อยสิพบท่านพัสดี
กลับไปนะอย่าโดนตัวนะกลับไป
ปล่อยข้า
เข้าไป
กลับไปได้ยินหรือเปล่า
ปล่อย
ไม่ได้ยินนะ
บอกกลับไปเนี่ยกลับไปไม่ได้นะ
พบท่านพัสดี เฮ้ยปล่อย
กลับไปไม่ได้นี่จับไว้
เฮ้ย
ลากไปลากไป
จับไว้ แข็งขืนเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ลากไปเลย
มีเรื่องอะไร
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ข้าขอพบไต้อ๋อง
อย่าได้ฝันเลย
ท่านแม่ทัพท่านสั่งไว้ให้ข้าบอกไต้อ๋อง
เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าหรือไง
ถ้าไม่เชื่อก็ไปถามแม่ทัพดูสิว่าเขาพูดจริงหรือเท็จนะ
ทำไมตอนเจ้ากลับมาไม่รีบไปหาเขาทันทีล่ะ
เพราะว่าข้า ยังไม่อยากหัวขาดซะก่อนนะสิ
อ๋องเย่ ฟันหลีต้องการพบท่าน
ฟันหลีถวายบังคมไต้อ๋อง
ตามสบาย พอดีเลยข้าเองก็มีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้า ได้ยินว่า หมู่นี้เจ้าติดต่อกันอย่างลับๆกับกงซุนสงแล้วก็ป๋อพีจริงไหม
พระเจ้าค่ะเพราะเรื่องนี้กระหม่อมถึงต้องเข้าเฝ้าไต้อ๋อง
อ๋อ
กระหม่อมได้ข่าวดีเรื่องหนึ่ง ไต้อ๋องฟูชายทรงพระปรีชาคิดยึดแคว้นทางเหนือ นับว่ามีเมตตา ทรงทราบว่าไต้อ๋องถูกแขวนกับเสาก็เสด็จมาปล่อยไต้อ๋องกระหม่อมคิดว่าไต้อ๋องควรแสดงความซาบซึ้งใจ
อ๋อซาบซึ้งใจพูดต่อไป
เขาทรงปรีชาที่จะยึดเขตแดนทางเหนือเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเป็นอย่างนี้ไต้อ๋องควรแสดงออกถึงความจริงใจและภักดีต่อเขาให้เขาเป็นอ๋องผู้ยิ่งใหญ่แคว้นอูเป็นแคว้นที่ยิ่งใหญ่ หากทำอย่างนี้จะช่วยให้อ๋องอูคลายความกริ้วขอเพียงเราได้รับความเมตตาเราก็สามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือที่ดี
<laughs> ฟันหลี พวกนั้น ให้เจ้ามากล่อมข้าใช่ไหม เจ้าพูดเรื่องนี้อย่างกับข้าไม่แปลกใจเลยเพราะว่ามีคนบอกให้ข้ารู้แล้วเรื่องที่เจ้าทรยศ เจ้าเป็นชาวชูคงไม่มองผลประโยชน์ของแคว้นเย่เป็นเรื่องแรกใช่ไหม ไม่แปลก ที่เจ้าฉลาดเรื่องการวางแผน เจ้าได้ยศถาบรรดาศักดิ์ยังไม่พอใจอีกอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าซะ
แต่กระหม่อมไม่เสียใจ นั่นเพราะ
ฟังดูถูกข้าอยู่ ออกไป
ส่งไปเถอะ ไปไถ่บาปต่อไต้อ๋องฟูชาย
ไต้อ๋อง หม่อมฉันว่าที่ฟันหลีพูดมาก็มีเหตุผล
มียังไง
แต่อยากจะรู้ว่าไต้อ๋อง ทรงตรัสยังไงบ้าง
ไม่ว่าใครก็ห้ามทำร้ายฟันหลี
แผนยึดแคว้นของท่าน ค่อนข้างน่าสนใจ
<laughs> ไต้อ๋อง
<laughs> ว่าไง
ใช้กำลังทหารแค่เล็กน้อยของแคว้นเราลองลอบโจมตีเขตแดนของแคว้นหลู่เพื่อหลอกแคว้นฉีให้แสดงกำลังออกมากระหม่อมได้ยินว่าปีนี้ต้นปีแคว้นเย่ผลผลิตตกต่ำนี่คือการทดสอบแคว้นเย่ที่ดีที่สุดของเราว่ายังภักดีหรือไม่
<laughs> ท่านอามาตย์คิดยังไง
ขอไต้อ๋องออกคำสั่งให้ขุนนางเข้าเฝ้าแล้วก็ให้หวนจงรายงานกำลังทหารแคว้นเย่มาส่วนเสบียงอาหารที่มีอยู่ให้แจ้งจำนวนและส่งมาดูซิเขาจะทำยังไงนะกระหม่อมว่าเขาคงจะไม่นำเสบียงมาส่งให้แคว้นอูตามสั่งแน่
ใต้เท้า ให้แคว้นเย่แจ้งจำนวนทหารและเสบียง มีผลอะไรหรือครับ
นี่คือแผนการที่ดีสองด้าน หากไต้อ๋องทรงบุกเหนือแคว้นเย่ต้องช่วยเหลือเรา หากพวกเขาช่วยเหลือก็มีผลดีต่อการบุกทางเหนือของเรา หากแคว้นเย่คอยประวิงเวลา
หากแคว้นเย่ประวิงเวลาเราควรทำยังไงดี
นั่นจะเป็นโอกาสที่ดีจะสามารถฆ่าโกเจียนได้นะสิ
อ๋อ
ที่ไต้อ๋องทรงไม่ประหารโกเจียนเพราะคิดว่าโกเจียนคงจะหมดพิษสงลงไปแล้วขุนนางแคว้นเย่สวามิภักดิ์กับเราหากหวนจงคิดประวิงเวลาจริงๆก็แสดงว่าแคว้นเย่ยังแค้นและมีจิตใจต่อต้านเราอยู่จริงไหมล่ะ แล้วพอถึงเวลาข้าก็ต้องชี้ชัดข้อนี้ให้ไต้อ๋องทราบเพื่อจะฆ่าโกเจียนให้ได้
ใต้เท้าท่านพูดถูกต้องแล้วล่ะ
<laughs> เวลานี้ สิ่งที่ข้าหวังไว้ก็คือเหวินจง จะต้องประวิงเวลาแน่ๆ แล้วมันก็เข้าแผน ใต้เท้าเฮาจิ้น ท่านคิดว่าจะทำยังไงดี
แขวนอูรังแกเกินไปแล้วจับไต้อ๋องไปเป็นทาสแถมยังคิดต้องการทรัพย์สินของเราอีก ตอนนี้ ยังให้ส่งเสบียงกับทหารไปให้ ทำอย่างนี้เหมือนเอากระบี่มาปาดคอเรา ข้าว่า รีบส่งหนังสือ ไปปฏิเสธคำขอซะ
ข้าคิดว่าคงจะไม่ดีแน่ ในเมื่อไต่อ๋องทรงอยู่ในกำมือของพวกเขา
นี่ท่านจะบอกว่า เราต้องทำตามคำสั่งอย่างนั้นเหรอ
เอางี้นะ ส่งเสบียงอาหารไปบ้างแต่ว่าไม่ต้องส่งไปเยอะ แล้วก็ร่างหนังสืออธิบายว่าปีนี้แคว้นเย่ผลผลิตตกต่ำมากเลยขอให้แคว้นอูเห็นใจ ส่วนเรื่องกำลังของชายฉกรรจ์ไม่ต้องส่ง บอกไปว่าทางแคว้นเย่ขาดชายฉกรรจ์อย่างมาก การเกษตรนั้นจะขาดคนมาช่วยไม่ได้เราไม่มีการระดมทหารสรุปแล้วเนี่ยนะ ก็ขอร้องแคว้นอูให้ดีถึงแม้ว่าเราทำตามเขาไม่ได้แต่ก็อย่าทำให้พวกเขา โกรธเราก็เพียงพอแล้ว
เขาฟังท่านพูดข้าก็ยิ่งแค้นใจ
เอ้ยแหมเรื่องนี้ต้องอดทนก่อนสิมันสำคัญมากทนได้เราก็ต้องทนนะ ฮะ
หลายวันมานี้หวนจงเขาคุยเรื่องอะไร
แคว้นอู ให้แคว้นเย่ส่งเสบียงและชายฉกรรจ์ไปให้ ตอนนี้เหวินจงเขายุ่งเรื่องนี้อยู่
อ๋อเหรอ แล้วจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
เขาก็ คิดประวิงเวลา
อะไรนะ ประวิงเวลาอย่างนั้น นี่เขา
นี่คือหนังสือตอบแคว้นอูขอให้ไต่เท้าตรวจดูก่อน
ไต่เท้า ซื้อไม้มาขอพบท่านครับ
อ๋อ ไต่เท้าซื้อไม้อะ เอ๊ะรีบเชิญเข้ามาแล้ว
ขอรับไต่เท้าเขา
อ้าวมีอะไรอีกอะ
ท่านออกไปดูเองเถอะขอรับ
อ๋อเอ๊ะ แหม อะไรนักหนา
ต้องกลับมา
สือไม่ พูดอะไรของท่านท่านแช่งไต้อ๋องให้ตายเหรอ
คนคิดจะให้ไต้อ๋องตายนะไม่ใช่ข้าแต่เป็นพวกท่านที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย
เจ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใต้เท้าสือไม้ พวกเราทำเช่นนี้มีอะไรไม่ถูกต้องขอโปรดชี้แนะด้วย
แคว้นอูบุกทางเหนือพวกเราขาดเสบียงเลี้ยงกองทัพขาดกำลังทหารหรือไงเขากำลังทดสอบเราอยู่ ถ้าหากว่าท่านคิดจะประวิงเวลา ผู้ชายคาดเดาไม่ออกเหรออูจือซีวางแผนไว้อยู่แล้ว เวลานี้แคว้นเย่มีใจคิดเป็นอื่นไม่ได้เพราะว่าฝูงชายจับตาดูอยู่ถ้าหากเราแก้แค้นพวกเขาต้องฆ่าไต้อ๋องแน่
โอ้ จริงด้วย แต่เท้าพูดถูก เป็นอย่างที่ท่านกล่าวจริงๆแม่ข้าน้อยด้อยปัญญาคิดผิดพลาดจริงๆ
แต่ท้าวเฮาจิ้น ท่านคิดว่ายังไง
ตามความเห็นของท่าน เราควรส่งสิ่งที่เขาขอมาใช่ไหม
ไม่เพียงแค่ส่งแต่ต้องส่งให้มากที่สุดเท่าที่จะมี หรือว่าแผนการแอบแฝงเนี่ยท่านคิดไม่ออกเชียวเหรอ
แต่เท้าสือไม้พูดถูกต้องแล้วแต่เท้าเฮาจิ้น ท่านได้ไปเปลี่ยนแปลงจัดการโดยเร็วเข้า
งั้นก็ได้
โอ้โห นึกไม่ถึงแต่เท้าสือไม้โชคดีที่ท่านมาขัดขวางได้ทันเวลาไม่เช่นนั้น ข้าคงจะเป็นคนทำร้ายไต้อ๋องไปแล้ว
งั้นข้าขอลาละ
หวนจงน้อมส่งใต้เท้าสือไม้ เกือบไปแล้ว
โอ้ ปีนี้ ราษฎรแคว้นเย่อดตายกลาดเกลื่อน เรากลับส่งเสบียงไปให้แคว้นอูอีก แต่เท้า ราษฎร กำลังแช่งชักหักกระดูกเราแล้วนะ
เฮ้ย ก็แค่คำสาปแช่งข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวก็ได้
ฮะ เสบียงอาหาร50,000กระสอบชายฉกรรจ์ 8,000 คนม้าวัวอย่างดีอย่างละ1,000 ตัว เขาส่งมาให้มากกว่าที่คิดไว้แสดงว่าแคว้นเย่พยายามอย่างเต็มที่เลย
กระหม่อมคิดว่าหวนจ้องคนนี้เจ้าเล่ห์มากนะพระเจ้าค่ะ
พอเถอะนะท่านอำมาตย์หากเหวินจ้งเขาเจตนาประวิงเวลาท่านพูดว่าเขาเจ้าเล่ห์ยังพอฟังได้แต่ว่าเขาทำตามคำขอทุกๆอย่างจะว่าเขาเจ้าเล่ห์ได้ยังไงกันเล่า ให้ข้าเดาจิตใจท่านเนี่ยช่างยากลำบากนัก
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ